คนโคราชเนาะอำเภอใดบ้านใด
อำเภอคงครับผม
อำเภอคงอ๋ออำเภอคงที่เราไปเยี่ยมไง อำเภอคงเนาะอำเภอนั่นอีหยังอีหยังกับเขาวแสบ บ่รู้มีหลายแมันบ่อยู่บ้านใดอำเภอคง
หนองม่วงหนองมะนาวครับ
หนองมะนาวหนองมะนาวเนาะเป็นหยังจังอยากไปไต้หวันน่ะ ลองเบิ่งบ่
ครับผม
เคยไปบ่
บ่ครับ
บ่เคยแล้วประเทศอื่นเด้
บ่
ประเทศอื่นก็บ่เคยอันนี้ครั้งแรกเลยเนาะ
ครับผม
อ๋ออันนี้เนี่ยจาก หนุ่มเหนือบ่จังหวัดไหน
ลำปางครับ
ลำปางบ้านอะไร
อยู่ห้างฉัตรครับ
อะไรนะ
อยู่ห้างฉัตรครับ
ห้างฉัตรอ๋อมีชื่อหมู่บ้านไหม
ครับ หมู่บ้านเมืองยาวครับ
เมืองยาวแถวนั้นไปไต้หวันเยอะไหม
เยอะครับ
เยอะอยู่เหมือนกันใช่ไหมอ๋ออันนี้เด้ หนุ่มน้อยหน้ามน
ครับผม
คน
ชัยภูมิครับ
ชัยภูมิบ้านใด
ภูเขียวครับผม
ภูเขียวโอ้ภูเขียวหลายๆบ้านอีหยังซื้อบ้านเจ้าของ
บ้านธาตุครับผม
บ้านธาตุอ๋อคุมอยู่คุมใต้คุมเหนือ
กลางบ้านเลยครับ
อยู่กลางบ้านโอ้ยถามไปชื่อแล้วเพราะว่าบ้านเหนือกับบ้านใต้มันบ่ค่อยถือกันตัวคือจังบ้านพี่เนาะอันนี้เด้
เธอไปไต้หวันด้วยนะ
อันมาแต่จังหวัดใด
หนองบัวครับ
หนองบัวลำพูหนองบัวลำพูไก่เมืองเลยแม่นบ่
แม่นครับ
ลอตเตอรี่หลายบ่แถวนั้น ได้เลขดังบ่
บ่ทันได้เบิ่ง
ยังบ่ทันได้เบิ่งอ๋อถามเล่นอยู่บ้านใดก็อำเภอใด
อำเภอนาวังครับ
หน้าว่างเนาะบ้านใดมีชื่อบ้านบ่
วังปะป้อมครับ
อีหยังก็นะ
วังปะป้อมครับ
วังปะปอมอ๋อ
ปะป้อมครับ
เฮาเคยไปไต้หวันบ่
บ่ครับ
อันนี้ครั้งแรกสิไปโรงงานใดที่คิดไว้
ก็
อะไรรถยนต์บ่
จั่งใดก็ได้ครับ
ฮะ
ไอ้โรงงานหยังก็ได้ครับ
โรงงานหยังก็ได้เอาคือดีแต่โรงงานหยังมาก็ไผเนี่ย
แม่นครับ
มากับแฟนเอามีแฟนเหรอตัวนี้แฟนให้ไปบ่หรืออยากไปเอง
อยากไปครับ
อยากไปเองมีลูกไปมีลูกนำกันไป
ยังครับ
ยังบ่ทันมีเฝ้าหาไว้ไอ้น้ำหนักจักโล
57ครับ
57บ่อันนี้ให้ไปโรงงานอะไร
ก็เดี๋ยวดูก่อนเจ้
อะไรจักรยานเลย
ไม่ได้อ่ะถนัดซ้ายไง
อ๋อเขียนข้างซ้ายไปยังผู้ใดผู้บ่บอกพ่อแม่ท่านก็บ่ตีมือเขียนข้างขวา
ตีครับ
ฮะ
ตีมาจับทางนี้แต่ก็กลับมาคือ
ตีแล้วแต่ก็เขียน อ๋อแสดงว่าดื้อได้นี่แม่นบ่ดื้อบ่ ถ้าจะดื้อถ้าเขียนข้างซ้ายถ้าพ่อแม่ตีเรายังเขียนข้างซ้ายอันนี้ผู้บ่าวชินพุ่นไปอยู่ใส่กรอบของชินพุ่นหนานขานแม่นบ่ผู้สาวหลายๆแม่นบ่
นะครับ ไม่ได้เที่ยวครับ
บ่ได้เที่ยวเอาผู้สาวในโรงงานไหม
แต่เวียดนามผม
มีแต่เวียดนาม <laughs> อ่ะโอ้มีแต่เวียดนามเอาโอเคโอเคคุณน่ะเต็มอาญาอยู่ มีแต่ผู้บ่าว